คณะกรรมาธิการการแรงงาน ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างด้าว นายสฤษดิ์พงษ์ เกี่ยวข้อง ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน พร้อมคณะเข้ารับฟังบรรยายสรุปรายงาน เกี่ยวกับการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว โดยในที่ประชุมมีข้อเสนอผลักดันพื้นที่ด่านผ่อนปรนช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ยกระดับเป็นด่านถาวร เพื่อเตรียมพัฒนาระบบเศรษฐกิจการค้าชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อสามารถรองรับการจ้างงานจากที่จะตั้งนิคมอุตสาหกรรมที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งต้องการแรงงานจำนวนมาก สอดรับกับนโยบายการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วยให้เกิดประโยชน์ทั้งในเรื่องพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ พื้นที่ และยังเป็นฐานการผลิตของผู้ประกอบการ SME ในประเทศกัมพูชา ทั้งนี้คณะกรรมาธิการมีข้อสังเกตว่าประเด็นดังกล่าวเกี่ยวข้องกับความมั่นคง จึงจะต้องหารือกับกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงแรงงาน กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจะต้องบูรณาการร่วมกันต่อไป
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ